สวัสดีค่ะ ดิฉันตรีดาวอภัยวงศ์นะคะกับ Teachers Network ค่ะ รายการนี้เป็นหนึ่งในหลายรายการของโทรทัศน์ครู โดยสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษานะคะ รายการที่รวบรวมและนำเสนอตัวอย่างเครือข่ายของบุคลากรทางการศึกษาที่น่าสนใจค่ะ จากการที่โทรทัศน์ครูนะคะ ได้ดำเนินการโครงการสมาชิกเครือข่ายโทรทัศน์ครู ร่วมกับเครือข่ายโทรทัศน์ครูภูมิภาค ฟื้นฟูโรงเรียนที่ประสบอุทกภัยค่ะ หลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ เราก็ได้เป็นตัวกลางนะคะ ในการจัดหาอาสาสมัครเพื่อเข้าไปฟื้นฟูโรงเรียนที่ประสบอุทกภัยทางกายภาพค่ะ และในวันนี้นะคะเราก็จะพูดถึงการจัดการเรียนรู้ค่ะ กับกิจกรรมการบูรณาการหลักสูตร ฟื้นฟูหลังน้ำท่วมค่ะ ตอนนี้นะคะ ครูในเครือข่ายสมาชิกครูมารวมตัวกันค่ะ อยู่ที่คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัย ราชภัฏพระนครศรีอยุธยาค่ะ เพื่อที่จะมาระดมความคิด วิเคราะห์ แก้ไขปัญหาสำหรับการเรียนการสอนให้ครบตามหลักสูตรค่ะ บรรยากาศในงานนี้จะเป็นยังไงไปติดตามชมกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณครูผู้เชี่ยวชาญ และก็คุณครูจากโรงเรียนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยนะคะ ที่จะมาพูดคุยกันถึงการจัดกิจกรรมในวันนี้ค่ะ ท่านแรกนะคะ ท่านเป็นผู้กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิของโทรทัศน์ครูค่ะ รองศาสตราจารย์ลัดดาผู้เกียรติค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ ท่านที่สองนะคะผู้อำนวยการสุรพลเฉลิมสถานค่ะ จากโรงเรียนวัดตูมสิริปุญญาประชาสรรค์จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ท่านที่3ค่ะผู้อำนวยการบพิตรมาธุระนะคะ โรงเรียนวัดท่าเกวียนศึกษาประชาสรรค์จังหวัดนนทบุรีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
และท่านสุดท้ายค่ะ รองผู้อำนวยการพิษเพลินสารสารนะคะ จากโรงเรียนเทศบาลวัดแม่นางปลื้มจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ก็หลังจากที่น้ำไปแล้ว <laughs> ตอนนี้น้ำลดแล้วนะคะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับโรงเรียนของทั้ง3ท่านก็คือว่าจะจัดการเรียนการสอนยังไงให้ทันตามหลักสูตรนะคะ หลังจากที่น้ำลดแล้ว ไม่ทราบว่าอาจารย์ทั้ง3ท่านเนี่ยมีปัญหาตรงนี้อย่างไรบ้างคะ
ปกติแล้วในเมื่อเวลาเรียนไม่พอเนี่ยทาง กระทรวงก็ได้กำหนดแนวทางว่า เราจะเรียนชดเชยตอนเย็น อีกวันละ1
ค่ะ
ชั่วโมง
ค่ะ
แล้วก็ในวันเสาร์นะครับวันเสาร์อย่างที่เป็นแนวปฏิบัติทั่วๆไปของโรงเรียนที่เวลาเรียนไม่พอในน้ำท่วมนะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วทางของโรงเรียนอาจารย์บพิตรล่ะคะ
ถ้าถามว่าปัญหาที่เกิดขึ้นตอนนี้คืออะไร ปัญหาคือลูกศิษย์หายครับ
ค่ะ
ลูกศิษย์หายน้ำท่วมไป2 เดือนเนี่ย ผู้ปกครองเพิ่งโทรมาบางท่านก็บอกว่าอยู่ศรีสะเกษบ้างสุรินทร์บ้างบุรีรัมย์ยังกลับไม่ได้
ค่ะ อ๋อ
เนี่ยปัญหาก็มีข้อต่อรองอีก หนังสือหายหมดเลย
โอ้
แบบเรียนหายหมดเลยจมน้ำคว้าออกไม่ทันจังหวัดนนทบุรีของเราก็โชคดีอีกได้
ค่ะ ค่ะ
รับความปรารถนาดีจากหลายสำนักพิมพ์
ค่ะ
ที่ยื่นความประสงค์บอกว่าจะเอาหนังสือมาเข้าห้องสมุดฟรี
ของอาจารย์พิเธอนะคะ
ของดิฉันนะคะก่อนที่จะเปิดเรียนเราก็ประชุมกับคุณครูทั้งโรงเรียนว่าเนี่ย เราต้องทบทวนก่อนเราบอกให้คุณครูทุกท่านทบทวนเพื่อเรียกความรู้ซึ่งมันอาจจะไปกับสายน้ำค่ะ
กระจัดกระจายกับน้ำไปแล้ว
สำหรับเด็ก
โดนพัดไปแล้ว
แล้วค่ะมีผู้ปกครองหลายท่านโทรมาหาดิฉันว่า
ค่ะ
รองคะเนี่ยไม่มีชุด นักเรียนบอกไม่เป็นไรค่ะมาเลยเอาลูกมานะคะ
ใส่มาเรียน ค่ะ
แล้วเด็กทุกคนที่มาน่ะหน้าตาแจ่มใสอยากเรียนแบบทุกคนมาบ่นอยากคิดถึงโรงเรียนมากอยากมาโรงเรียนเหลือเกินเมื่อวานนี้ดิฉันได้พูดหน้าเสาธงก็ถามว่า ใครไม่อยากมาโรงเรียนบ้างไม่มีเลยเขาอยากมาโรงเรียน
อืม ค่ะ
แล้วก็บอกว่าลูกทุกคนเนี่ยลูกต้องตั้งใจเรียนแล้วนะเพราะว่า ลูกเราเสียเปรียบเขาเราเปิดเราสอบก็ยังไม่ได้สอบปิดก็ปิดก่อนเขาแล้วก็เปิดก็เกือบจะทีหลังเขานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ให้ลูกตั้งใจเรียนนะคะ
ค่ะคือเท่าที่ฟังในแต่ละโรงเรียนก็มีวิธีการแก้ปัญหาตามสภาพหรือปัญหาของแต่ละโรงเรียนที่ไม่เหมือนกันนะคะเดี๋ยวคงต้องเรียนถามอาจารย์รัตดาละค่ะว่ากิจกรรมที่เราจัดขึ้นในวันนี้เนี่ยเรามีวัตถุประสงค์อะไรแล้วก็กิจกรรมวันนี้จะช่วยที่จะทำให้คุณครูเบาแรงแล้วก็สอนทำทันหลักสูตรได้อย่างไรค่ะ
ค่ะกิจกรรมวันนี้คือเรามาชวนครูทั้งหมด 12 โรงเรียน มาช่วยกัน วิเคราะห์ตัวชี้วัดและเนื้อหาสาระที่เหลือที่เราจะต้องสอนในภาคปลายเนี้ย ว่ามีเนื้อหาสาระอะไรบ้าง ในแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ ซึ่งเราจะเน้นไปที่ 5 กลุ่มสาระหลักก่อน แล้วก็ดูซิว่าเนื้อหาสาระในแต่ละกลุ่มสาระที่ยังเหลืออยู่เนี่ย มันจะบูรณาการได้ไหม เพราะการบูรณาการนั้นจะช่วยทำให้ เวลาที่เรามีน้อยอยู่แล้วเนี่ยกระชับเข้ามา โดยที่เนื้อหาไม่หายไปไหน นะคะ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราทำนะคะ
ช่วงต้นนี้เราไปดูกิจกรรมแรกกันก่อนค่ะนั่นก็คือการวิเคราะห์ตัวชี้วัดและสาระการเรียนรู้แกนกลางค่ะไปดูว่าบรรยากาศในการทำกิจกรรมครั้งนี้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างไปติดตามชมกันเลยค่ะ
สิ่งที่อยากจะให้เกิดในวันนี้ก็คือ ถ้าเป็น ประถมศึกษาปีที่ 6 เนี่ยเรียนมองว่า เวลาเราจัดการเรียนรู้ให้กับนักเรียนในกลุ่มสาระการเรียนรู้ทั้ง8กลุ่มสาระ เรามักจะยึดเนื้อหาของแต่ละกลุ่มสาระเป็นหลัก แต่บางครั้งบางคราวเราจะพบว่าเนื้อหาในกลุ่มสาระการเรียนรู้เหล่านั้นเนี่ยบางทีเราบูรณาการได้ เราจะได้มีเวลาเหลือพอที่จะไป ใช้อย่างอื่นได้บ้าง ตอนนี้ที่นั่งเป็นโรงเรียนเราจะแยกเป็น5กลุ่มสาระก่อนดีกว่า นะเพื่อจะวิเคราะห์ได้พอได้เสร็จแล้วเราถึงจะมาคิดกันว่า เราจะทำหน่วยบูรณาการอะไรได้บ้างระหว่าง5สาระ เนื่องจากว่าการจัดหลักสูตรของแต่ละโรงเรียนเป็นไปตามสถานศึกษาที่ต่างคนต่างทำถึงแม้ว่าเราจะใช้หลักสูตรแกนกลางเหมือนกันโดยวิเคราะห์จากตัวชี้วัดตัวนี้ โรงเรียนทุกโรงเรียนก็ไปจัด โครงการของเป็นแผนการเรียนรู้รายปีของตัวเองถูกไหม ดังนั้นตรงนี้อยากจะให้มาวิเคราะห์กันก่อนว่า แต่ละโรงเรียนมีเนื้อหาสาระที่จะต้องสอนในภาคปลายเนี่ย ตรงกันหรือไม่มีอะไรบ้างที่เราจะต้องสอนเด็กในเทอมปลายนี้วิธีการง่ายๆขอโรงเรียนใดโรงเรียนหนึ่งเป็นหลักหรือจะเป็นของวิทยากรก็ได้ แล้วก็โรงเรียนที่เหลือนั่งติ๊กของตัวเองว่า กลุ่มเนื้อหาสาระที่ตัวเองจะต้องสอนตรงกันหรือไม่และถ้าไม่ตรงกันก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะดูว่าเนื้อหาที่ตรงกันนั้นเนี่ย เราจะมาโชว์ข้างบนแล้วเราดูว่าจะบูรณาการได้ไหม ถ้าบูรณาการได้เราก็จะได้จัดทำหน่วยการเรียนรู้บูรณาการ ใน5กลุ่มสาระ แต่ถ้าไม่ได้เดี๋ยวเราก็ว่ากันอีกทีว่าเราจะทำยังไงต่อ
ก็รบกวนว่าเอาอาจารย์โรงเรียนใดโรงเรียนหนึ่งเป็นหลักดีไหมคะว่าอาจารย์จะเหลือ เรื่องอะไรบ้างหรือว่าเนื้อหาของป.6 ปีนี้เนี่ยอาจารย์สอนครบหมดหรือยัง นะคะถ้าดิฉันคิดว่าก็มีไฟฟ้าสอนยังคะเปิดมา ใช่ไหมคะแล้วคิดว่าเหลือเรื่องไฟฟ้ากับดาราศาสตร์
เอาอย่างนี้ละกันอาจารย์เอาเรื่องของหลักภาษาดีไหมคะนะคะหลักภาษาเพราะวรรณคดีนี่มันจะแตกต่างกันมากแต่ละระดับนะคะ
อันนี้เด็กอ่านได้
ถ้างั้น
ภาษาให้มันตรงกัน
ใช่ค่ะ
อันแรกเป็นการเขียนจดหมายค่ะ
การเขียนจดหมายนะคะ โรงเรียนอื่นมีไหมคะการเขียนจดหมายนี่ ภาคปลายต้องสอน อาจารย์สอนไปแล้วนะคะ ของโรงเรียนต้องสอนไหมคะ จะต้องสอนนะคะเพราะฉะนั้นก็จะมีการซ้ำกันสองโรง นะคะ
ต่อไป unit ต่อไปค่ะ weather ค่ะ อากาศนะคะ ก็คือจะเป็นเรื่องย่อยๆคือ climate and weather แล้วก็ clothes and weather ด้วยค่ะก็คือเสื้อผ้าแล้วก็ลักษณะของอากาศค่ะ
มันน่าจะไปอยู่ในเรื่องของ people อะค่ะ ทีนี้เขาไปอยู่ในเทอม1ก็คือหัวข้ออันนี้มันค่อนข้างกว้าง แต่อันเนี้ยมันค่อนข้าง fix ลงไปละเอียดนะคะอันอาจจะคือแต่เนื้อหาย่อยหนูก็ไม่รู้ว่ารายละเอียดเขาอะไปลง hobby ด้วยหรือเปล่า
ค่ะ
แต่มันเขาบอก about people เลยอะกว้าง
รวมกว้าง ไม่ได้ย่อยไม่ได้ย่อยเลย
ใช่
4บวก6บวก4บวก6 4เป็นอะไร ความกว้าง 6เป็นอะไร มีกี่ด้านถ้าครูเขียนใหม่ครูอยากให้เขียนใหม่ลองเขียนให้ดูซิ มันอาจจะเป็น4บวก4บวก6บวก6อ่ะถ้าสั้นกว่านี้ล่ะ ก็เป็น2คูณ4บวก2ก็ได้ออกมา ก็กลายเป็น2คูณความยาว ความกว้าง บวกคูณความยาวก็ได้เป็นความยาวรอบรูป เด็กคิดเองเห็นไหมอาจารย์ ห้ามขึ้นต้นด้วยสูตร จะไม่ห้ามขึ้นต้นด้วยสูตร เรามักจะ สำเร็จรูปไงนี่ไงเด็กคิดแล้ว
ถ้าครูเนี่ยมีความมั่นใจในตัวเอง หรือไม่มั่นใจก็มาช่วยกันเถอะ เอาความ ภูมิรู้ที่เรามีอยู่ นั้นเนี่ยมาช่วยกันแล้วมารวมกัน เมื่อเรารวมกันแล้วเนี่ยความคิดของครูแต่ละท่านแต่ละท่านมารวมกันเนี่ยก็จะเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สามารถจะเอาไปช่วยคนอื่น ซึ่งเขากำลังลำบากตอนนี้นะคะ เรามาช่วยกันวันสองวัน แต่สามารถให้คนไปใช้ได้ทั้งเทอม ทั้งปีการศึกษาเนี่ย มันก็จะช่วยให้เด็กเองก็ได้รับความรู้ได้อย่างตรงแม่น แล้วก็ เต็มตามที่หลักสูตรกำหนดในเวลาจำกัด ค่ะ
งานครูเป็นงานที่ยิ่งใหญ่นะคะ และพลังของครูเนี่ยเป็นพลังสำคัญในการที่จะสร้างเยาวชนนะคะให้เป็นคนโดยสมบูรณ์แบบ เพราะฉะนั้นครูเองบางครั้งก็ต้องเสียสละเวลา แม้จะเป็นเวลาในวันหยุดเนี่ยเพื่อที่เราจะมาระดมความคิดพละกำลังที่จะทำประโยชน์ให้กับเยาวชนของเรา
เห็นแล้วรู้สึกว่าบรรยากาศนี่คุณครูแต่ละท่านนี่ตั้งใจกันเต็มที่เลยนะคะรวมทั้งคุณครูที่เป็นจิตอาสาที่เข้ามาช่วยทำกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยนะคะ คงต้องถามท่านผอ.แล้วก็รองผอ.ในฐานะผู้บริหารกันดีกว่าค่ะว่าเห็นบรรยากาศอย่างนี้แล้วรู้สึกยังไงกันบ้าง
ก็ รู้สึกดีใจค่ะว่าคุณครูทุกคนเนี่ยรวมกำลังกันผนึกกำลังดิฉันเนี่ยก็สามารถที่จะไปนำไปใช้ได้อย่างเช่น อย่างเรื่องของหนังสือเนี่ยมีอาจารย์ท่านหนึ่งที่กลุ่มสาระสังคมบอกว่าเด็กเขาสอนโดยไม่ต้องมีหนังสือแต่คุณครูอ่ะมีหนังสือ การที่เด็กไม่มีหนังสือเขาก็ต้องตั้งใจฟังใช่ไหมคะว่าครูต้องพูดอะไรอธิบายอะไร แต่ถ้าเด็กที่มีหนังสือเขาก็เหมือนกับไม่ใส่ใจฉันอ่านเอาเองก็ได้ แล้วมีอาจารย์อยู่ท่านหนึ่งบอกว่าเนี่ยก็ เอาโอเน็ตมาสอนกันเลย ก็มีอาจารย์ก็ท่านแย้งบอกว่าถ้าโอเน็ตก็เด็กก็จะได้แค่ได้ทำข้อสอบ แต่ความรู้เนี่ยไม่ได้นะคะเขาบอกว่าต้องเอาทั้งโอเน็ตแล้วก็ การสอนเนื้อหาก็ต้องมีการบูรณาการกัน
อาจารย์ประพิษล่ะคะ ได้เห็นประโยชน์แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
การที่ครูแต่ละโรงเรียน 12 โรงเรียนเนี่ย จัดกลุ่มสาระแต่ละกลุ่มสาระออกไป 5 กลุ่มสาระหลัก
ค่ะ
คุณครู 12 โรงเรียนอย่างน้อยก็ 12 ท่าน ท่าน รองศาสตราจารย์ระดายังจัดทีมวิทยากรที่เชี่ยวชาญ เราเคยเห็นหน้าเห็นตาคุ้นหน้าคุ้นตาในทีวีครูบ่อย
ค่ะ
เก่งหลายท่านเก่งจริงอย่าง ภาษาไทยคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์เนี่ย
ค่ะ
เมื่อหลายพลังมารวมกัน ผมเชื่อว่าหลากความรู้หลากวิชาการเมื่อมารวมกันเนี่ย มันจะตกผลึก
ค่ะ
ถ้าความรู้มันตกผลึกได้เนี่ยมันก็ยังประโยชน์มหาศาลให้แก่การจัดการศึกษา
ท่านผอ.สุรพลนะคะ คิดว่าจะได้ประโยชน์อะไรกลับไปที่โรงเรียนบ้าง
เห็นบรรยากาศแล้วคนที่คัดมาเนี่ยส่วนใหญ่จะ เอาคนที่ดูแล้ว นำไปถ่ายทอดได้ และเป็นคนที่ตั้งใจทำงาน
ค่ะ
นั้น โครงการนี้ผมว่า ถึงจะเป็นจุดหนึ่งที่ครูเราเนี่ยอย่างน้อยก็ได้จุดประกายว่า ในระยะเวลาที่จะอีกแค่ เดือนกว่าๆเนี่ยจะสอบโอเน็ตแล้วเนี่ยต้องใช้อะไรที่มัน ทางลัดนะ
ค่ะ